Ferro Concepts Slickster Plate Carrier น้ำหนักเบาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเวเลอร์จะพาไปดูกันนะครับผมตัวที่ผมพูดถึงตัวนี้นะครับผมเป็น Plate Carrier รุ่น Entry Level หรือตัวที่เข้าถึงง่ายๆนะครับผมจาก Ferro Concepts ที่มีการออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบา Low Profile เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ใช้ในภารกิจซ่อนพราง ไม่ว่าจะเป็นการสวมแจ็คเก็ตทับกับเสื้อเกราะหรือใส่เสื้อเกราะล้วนๆเนี่ยเพื่อการป้องกันอย่างเดียว แต่ถ้าผู้ใช้งานต้องการจะเปลี่ยนเป็นโหมดลุยเนี่ยก็สามารถจะติดอุปกรณ์เสริมได้ทันทีเหมือนกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูทีละข้อนะครับผมจากแผงด้านหน้าจะเห็นว่าตัวนี้มันเป็นระบบแถบ Velcro ล็อกอย่างนี้นะครับผมติดแผ่นติดตาสัญลักษณ์ได้ ถ้าเกิดผู้ใช้งานต้องการจะติด placard หรืออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดที่ด้านหน้า แล้วก็เกี่ยวเข้ากับตัว G-hook ตรงนี้นะครับผมซึ่งตัว G-hook เนี่ยสามารถเลือกระดับได้ว่าจะเอาเป็นติดกับช่วงระดับท้องแบบนี้ หรือจะเป็นแบบยกสูงขึ้นตรงนี้ก็สามารถปรับเลเวลได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ไม่ได้มีเป็นสายโยงบ่ามาให้นะครับผมแต่ว่าจะมีในส่วนของตัว Velcro มาให้แล้วเป็นแบบบางๆนะครับผมเวลาใส่แล้วจะแนบเนียนเป็นพิเศษนะครับตัว cummerbund ที่ให้มาเนี่ยจะแยกเป็น สอง ส่วนนะครับผมซึ่งในด้านข้างเนี่ยจะสามารถใส่อุปกรณ์เสริมหรือ magazine เนี่ยได้ทั้งหมด สี่ ช่อง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับขนาดได้ด้วยแถบ Velcro แบบนี้ทำให้ง่ายต่อการปรับแต่งอุปกรณ์ขณะใช้งานด้วยนั่นเอง และนี่ก็คือ Plate Carrier Ferro Concepts Slickster นะครับผมถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Valor Tactical Store ทุกช่องทางครับผมขอบคุณครับ